สวัสดีค่ะ โป๊ตไปฟังช่องน้องคนหนึ่งนะคะ อยู่ที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ น้องเขาบอกว่าตัวเองเนี่ยเลิกกับสามีแล้ว แล้วก็ทำงานอยู่ด้วยตัวเองที่ประเทศนอร์เวย์นะคะโป๊ตฟังเขาคุยหลายวิดีโอแล้วเหมือนกันนะ มีอยู่วิดีโอหนึ่งฟังแล้วรู้สึกว่าชอบมากๆ เป็นข้อมูลที่ดีมากๆ และเป็นประโยชน์สำหรับผู้หญิงทุกๆคนเลยที่ไม่ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับการติดต่อกับฝรั่ง แม้กระทั่งว่าอยู่แล้วมีความสุขสะดวกสบายหรือลำบากหรือยังไงกันแน่นะคะ มาคุยให้ฟังใครที่ไม่ได้ไปฟังน้องเขาจะได้รู้คร่าวๆนะจ๊ะ ใครที่สนใจอยากจะฟังต้นฉบับโป๊ตมีลิงก์วิดีโอต้นฉบับของน้องเขาอยู่ในกล่องข้อความข้างล่างนะคะ ไปติดตามน้องเขาได้นะคะ น้องเขาเล่าถึงว่าตัวเองเนี่ยตอนที่มีสามีฝรั่งได้มีการพูดคุยกับที่บ้านเอาไว้ว่าจะมีการส่งเงินยังไงแบบไหนนะ แล้วก็พูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่ทางบ้านเนี่ยได้มีโอกาสคุย หญิงคนนั้นเนี่ยมีสามีอยู่ประเทศหนึ่งแล้วมีชีวิตที่ดูดีสุขสบาย ผู้ชายฝรั่งซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้อรถซื้อข้าวของให้ดูหรูหราดูมีความสุขดีดูชีวิตดีมากๆ ส่วนข้อมูลที่ลูกสาวกับเพื่อนเพื่อนหรือญาติของลูกสาวนี่แหละที่เขาพาลูกสาวมาอยู่ต่างประเทศอยู่ที่นอร์เวย์เนี่ยนะเล่าให้ฟังเป็นข้อมูลไม่เหมือนเลยนะคะ เป็นข้อมูลที่จะต้องทำงานเอง จะต้องมีค่าใช้จ่าย จะต้องดูแลรับผิดชอบอะไรบ้าง ตรงกันข้ามกับข้อมูลที่คนทางบ้านได้ไปคุยกับผู้หญิงที่มีสามีฝรั่งที่ไทยไม่เหมือนกันเลยนะคะ เมื่อระยะเวลาผ่านไปคนทางบ้านเนี่ยก็ได้ไปเจอกับผู้หญิงคนเดิมอีก แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปจากที่เคยมีรถใช้ก็ไม่มีแล้ว แล้วอยู่บ้านหรูหราก็ไม่ได้อยู่แล้วอยู่บ้านเป็นเพิงหมาแหงนก็ได้ความว่ามีปัญหาแล้วก็เลิกกันกับสามีฝรั่ง และสามีฝรั่งเนี่ยก็ให้ทนายไปทำเรื่องฟ้อง เพื่อจะเอาที่ดินเอาบ้านเอารถเอาทรัพย์สินทุกอย่างที่ซื้อให้คืนอยู่ไทยที่ดินชาวต่างชาติครอบครองไม่ได้ก็ไม่ได้คืน แต่ทรัพย์สินอย่างอื่นได้คืนหมดนะคะ บ้านก็ไปจ้างคนให้ไปทุบทิ้ง นี่คือเรื่องราวที่น้องเขาเล่านะ แล้วก็มีเรื่องของคนในครอบครัวที่บ้านบอกให้น้องเจ้าของเรื่องเนี่ยพา คนในครอบครัวคนหนึ่งมาอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ด้วยเผื่อว่า เขาจะอยากมีสามีฝรั่งบ้างแต่เมื่อคนในครอบครัวมาอยู่แล้วเนี่ยอยู่สามเดือนหรือสี่เดือนเนี่ยแหละ ปรากฏว่าไม่ชอบและมองว่าตัวเองอยู่ไม่ได้หรอกทั้งอากาศก็หนาวอาหารการกินก็หายากอยากกินอะไรต้องทำเองการเดินทางก็ลำบากขอกลับไปอยู่ที่บ้านดีกว่า แบบนี้นะคะ เป็นข้อมูลที่ดีมาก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 นะคะผู้หญิงที่ตัดสินใจ ไปอยู่ที่ต่างประเทศกับผู้ชาย ฝรั่งคนหนึ่ง แล้วไม่ได้มีข้อมูลใดๆเลยแล้วไปอยู่กับเขา เจอผู้ชายที่ ดีก็ดีไป หมายถึงว่าดีทั้ง ชีวิตความเป็นอยู่ดีและนิสัยดีนะแต่ถ้าเจอผู้ชายที่ นิสัยดี แต่ชีวิตความเป็นอยู่ไม่ดีแบบนี้ บางคนก็ช่วยเหลือกันบางคนก็ลำบากหนักก็แล้วแต่นะใครที่สนใจอยากจะรู้รายละเอียดทั้งหมดเลยนะคะเข้าไปที่ลิงก์ได้นะคะโบทแนะนำเลยอ่ะโบทอยากให้ คนไปฟังกันเยอะๆนะคะโบทไม่ได้พูดเรื่องของเขาเยอะมากเพราะว่าเป็นการไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวพูดไปแล้วโบทพูดผิดเพี้ยนจากข้อมูลต้นฉบับไงเล่าให้ฟังไอ้ที่ไม่ได้ไปฟังนะคะไปฟังซะดีจริงๆนะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะไป สวัสดีค่ะ